อย่าฉีดฟิลเลอร์จมูก กับหมอกระเป๋า นะ เพราะว่าถ้ามันอุดตันเส้นเลือด แล้ว จมูกเน่าขึ้นมา จะหาหมอที่รับรักษาให้ยากมากนะครับ อันนี้มาเล่าให้ฟัง เนาะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะอายุประมาณเกือบเกือบสี่สิบปีแล้วแหละ เขาไปเสริมจมูกมาเมื่อประมาณ ห้าปีที่แล้วเออแล้วก็ สองวันสองสามวันก่อนที่จะมาหาหมอนะหาหมอคนอื่นนะอันนี้คนอื่นเล่าให้ฟัง นะเขาไปฉีดฟิลเลอร์ที่ปลายจมูกตรงเนี้ย กับหมอกระเป๋านะน่าจะแบบเสริมจมูกมาแล้วแล้วปลายมันปลายมันไม่เป็นหยดน้ำมั้งต้องการจะฉีดฟิลเลอร์ตรงจมูกตรงเนี้ย ให้มันกลายเป็นหยดน้ำขึ้นมาใช่ไหมเออ ทีนี้พอฉีดไปฉีดกับหมอกระเป๋าแล้วเกิดอะไรขึ้น แรกๆนะ เป็นรอยดำๆตรงนี้ เป็นรอยดำๆตรงนี้ แล้วก็เจ็บแปลบไปถึงจมูกเลยนะครับนะ สองวันต่อมาเริ่มเป็นจุดหนองแถวๆตรงนี้ เป็นจุดหนองนะแล้วตรงนี้ก็จะแดงๆนะฮะ แดงๆแดงตรงนี้ แถวๆนี้เริ่มแดง อ่านะครับแล้วตรงนี้ก็เริ่มแดงนะครับ นี่ก็เริ่มแดงขึ้นนะโชคดีตาไม่บอดนะครับ นะอย่างที่หมอเคยเล่าบอกไปแล้วว่า ฟิลเลอร์บริเวณจมูกมีความอันตรายนะครับอันนี้นะถ้าเป็นหมอกระเป๋าด้วย ใช้เข็มแหลมด้วยไม่ได้ใช้เข็มทู่ไม่ได้ไม่ได้ใช้เข็มยาวในการฉีดฟิลเลอร์ด้วยยิ่งเพิ่มความเสี่ยงนะ คนนี้เนี่ยนะ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วอะ ตะเวนไปตามคลินิกต่างๆนะให้ให้หมอเขาช่วยรักษาให้นะครับหมอเขาก็ไม่รักษาให้ไม่ใช่ไม่รักษาให้เขาให้ไปที่อื่นนะเขาให้ไปโรงพยาบาลเขาไม่อยากรับรับความเสี่ยงเองเพราะว่าอะไรตอนแรกอะฟิลเลอร์มันอุดอยู่แถวๆตรงนี้ใช่ไหมว่ามันอุดอยู่แถวๆตรงนี้ใช่ไหมเออแล้วเราฉีดสลายอะเออถ้าเราแบบ เราระวังตัวไม่ดีพอหรือว่ามีอะไรบางอย่างอะทำให้ฟิลเลอร์มันเล็กลงนะแทนที่มันจะอุดเส้นเลือดตรงนี้มันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเข้าไปที่ตาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดสลายฟิลเลอร์ที่มันอุดตันแล้วนะ มันก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะหาหมอที่ทำให้ยากมากนะครับเคสนี้มีหมอที่รับทำให้นะครับฉีดให้เสร็จแล้วฉีดก็หายไปไหนไม่รู้นะครับแล้วก็ติดต่อมาล่าสุดปรากฏว่าตอนนี้คือเริ่มดำละเริ่มดำละแถวๆนี้แดงยิ่งกว่าเดิมนะครับกำลังพยายามรักษาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังจะส่งไปที่โรงพยาบาลรามานะครับนะฝากไว้ก่อนฝากเตือนไว้ก่อนอย่าฉีดฟิลเลอร์กับหมอกระเป๋าเด็ดขาดโดยเฉพาะฉีดเข็มแหลมที่จมูกอันตรายมากนะครับ